สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Channel ครับ มื้อนี้ก็ มีพี่ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นสอบถามมาในคอมเมนต์ เพิ่นสอบถามว่า ก้อนเฟียงบ่แน่นรถอัดเฟียงก้อนเฟียงบ่แน่น แก้จังใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาแชร์ว่าผมแก้จังใดเนาะครับ วิธีแก้ปัญหาก้อนฟางไม่แน่นเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิมาบอกพี่ๆเพื่อนๆเนาะครับเนาะวิธีแก้เนาะครับเนาะผมแก้แล้วมันหายนะครับ วิธี ที่ผมแก้เนี่ย ผมแก้จากประสบการณ์นะครับเนาะ คือ อ่า ผมอันดับแรกผมจี อ่าบอกให้ฟังว่าเครื่องเครื่องอัดฟางเนาะมันเฮ็ดงานจังใด ก็คือข้างหน้าตัวข้างหน้าพุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบเนาะ ตัวนี้ เขาเอิ้นลูกสูบนี่ข้างในนี่ ลูกสูบต่อออกมาจากเพลา เพลาต่อเข้าไปหาลูกสูบเนาะตัวนี้เป็นตัวหมุน ตัวหมุนจากจากรถเฮา นี่ให้ลูกสูบมันเฮ็ดงานอัดเนาะ ตัวนี้หมุนลูกสูบมันก็จะเฮ็ดงานอัดเข้ามา อัดเข้ามาข้างในเนาะ อัดเข้ามาอัดเข้ามา ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบีบ ตัวบีบให้ก้อนฟางมันแน่นเนาะครับเนาะนี่ครับ ตัวนี้ครับ สองตัวนี้ ลูกสูบอัดเข้ามา ถ้าตัวนี้มันสูงเนี่ยตัวเนี้ยในบล็อกนี่ไหมครับ เนี่ยในบล็อกเนี่ยตัว control ก้อนเฟียงเนี่ย ตัวนี้ครับ ถ้าตัวนี้มันสูง ลูกสูบมันอัดเข้ามาเฟียงมันก็สิออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ ถ้ามันสูงเฟียงในนี่มันก็สิหลวมเนาะครับเนาะ มันก็สิหลวม เนี่ยวิธีแก้ก้อนเฟียงหลวมเนาะครับเนาะให้พี่ปรับ ปรับตัวนี้สองข้างเลยครับปรับให้มันทอๆกัน ปรับให้มันลงตัวนี้มันลงตามเนาะให้มันกดเฟียงไว้ลูกสูบเฮ็ดงานเข้ามาปึ๊บมันก็สิอัดไว้ตัวนี้มันก็สิบ่ขยับออกมาขยับออกมาทีละหน่อยเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ก้อนเฟียงตรงนี้แน่นเนาะ นี่ครับวิธีแก้ปรับสองตัวนี้ครับพี่ๆนี่ครับซ้ายกับขวานี่เนาะ ปรับให้มันทอๆกันเด้ครับ ปรับแน่นจนกว่าเฮาสิพอใจแล้วก็ปรับ ปรับเบิ้ง ปรับทีละปรับทีละสองสามเกลียวก็ได้ครับตัวนี้ ปรับแล้วก็อัดเบิ้งปรับแล้วก็อัดเบิ้งบ่แม่นปรับก้อนเดียวแล้วสิได้แน่นเปี้ยเลยบ่แม่นเด้ครับ มันต้องใช้เวลาในการอัด เนาะ ปรับแล้วก็ อัดเบิ้งปรับแล้วก็อัดเบิ้งเนาะครับเนาะจนกว่าเฮาสิได้ เฮาสิได้ตามที่เฮาพอใจเนาะครับเนาะแล้วก็มายกเบิ้งว่ามันแน่นบ่ไปกดเบิ้งก็ได้แต่ถ้าแน่นถ้าแน่นหลายมันก็บ่ดีถ้าแน่นหลายชุดมัดมันก็สิมัดแล้วมันก็สิแตกเนาะครับเนาะ ก็เอาให้มันพอดี อ่าสรุปเลยนะครับเด้อว่า วิธีแก้ก้อนฟางบ่แน่นเฮ็ดจั่งใดก็คือปรับสองตัวนี้ครับ ตัวนี้สิเป็นตัวบีบก้อนก้อนเฟียงให้มันแน่นเนาะ ถ้าปรับลงปรับลงหลายมันก็สิบีบหลาย ข้างในมันก็สิแน่น คันมันแน่นเกินก็คลายตัวนี้ออก คลายออก มันจะมีปรับเข้ากับปรับออกเนาะครับเนาะ ตัวนี้สิเป็นตัวบีบก้อนเฟียงให้มันแน่น ให้แน่นให้หลวมได้เบิดครับตัวนี้ เนาะครับเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ มีมีพี่ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นสอบถามมาในคอมเมนต์ว่า วิธีแก้ก้อนก้อนเฟียงมันหลวมแก้จั่งใดเนาะครับเนาะ อ่า กะเฮ็ดตามคลิปวิดีโอนี่เลยครับก็ลองเฮ็ดเบิงเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดกะ คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอให้ผมเบิ่งแหน่ อ่าแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ถ้าผู้ใดสนใจในเรื่องของเครื่องอัดฟาง อยากจะมีประสบการณ์เนาะครับเนาะในการใส่เครื่อง หรือว่ากำลังสนใจอยู่ ว่าถ้าเกิดซื้อมาแล้ว มันสิเจอปัญหาอีหยังแน่ ก็อยากให้พี่ๆติดตามในช่องไว้เด้อครับ ผม ผมก็สิมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมใส่ ลงในช่องให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันเนาะว่า ซื้อเครื่องมาแล้วมันจะเกิดปัญหาอีหยังแน่ เวลามันมีปัญหาเฮาสิแก้จั่งใดเนาะครับเนาะ กะช่องนี้เป็นช่องเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปนำกันเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ